สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามแนวทางของน้าเอมนะคะน้าเอมเพิ่นนั่งสมาธินะคะ เห็นเลข2ขึ้นซ้อนนะคะ เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะน้าเอมสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ FC ทั้งสองคนด้วย
ครับผม
บ่มาหาน้าเอมว่ามัน เกือบปีแล้ว <laughs> เป็น
เป็นปีจ้ามัน
ที่
ปี
เป็น
ฟ้า
แล้ว
ปี
พ่อกันเป็นปีหมด
บ่ได้มาโดนน้าเอมเพิ่นไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมนนทิยาก็เลยบ่อยากมารบกวนน้าเอ็มก็เคยเว้าอยู่ว่าการฝันเนาะความฝันมันจะมีฝันจริงกับฝันหลอก
จ้า จ้า แมน ใช่
ก็เลยบ่อยากเอามาบอกบางครั้งเลขมันก็เข้าบางครั้งมันก็บ่เข้าถ้ามันเข้าก็โอเคดี
แมน
ถ้าบ่เข้าก็ย่านว่ามาตั๋ว
จ้า
FC มันจะเป็นบาปเป็นกรรมก็เล
ถูกต้องจ้า
ยบ่อยากเผยแพร่
แมนก็เหมือนที่ว่าเรานั่งสมาธิคนนักปฏิบัติทั้งหลายน่ะมันจะมีนิมิต
ค่ะ
ที่มาของจริงกับนิมิตที่แบบว่าเขามาลองสิ่งที่ลองน่ะบางทีมันไม่ใช่ก็มีให้พิจารณาดูว่ามันใช่หรือไม่บางทีเราเอามาบอกตามสื่อเนี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันจะผิดหรือไม่ผิดเราพิจารณา
ค่ะ
เราก็ไม่กล้ามาบอกอีกรอบนึงเราก็ไต่ตองซะก่อนบางทีความฝันก็เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเล่นละครนั่นแหละ
ครับแม่นเดียว
ค่ะค่ะ
เหมือนดูละคร
ค่ะ
เนาะ
มีฝันจริงฝันหลอก
ใช่ก็พิจารณาดูก่อนว่าความฝันนะมันเป็นความจริงหรือไม่บางทีเราก็เอาคนดูคนฟังก็เอาตามที่แบบสนุกสนานไปก็พอละ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปอินมันเกินใช่
เป็นความบันเทิงเนาะ
ค่ะ
ความบันเทิง
ถ้าอินมากบางทีคนเล่นเล่นเยอะ
เป็นสีสันบันเทิงแม่นสีสันบันเทิง
เล่นเยอะอืม
เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะบ่กล้าการันตีเพราะว่าบางครั้งฝันจริงก็มีฝันปลอมก็มีเนาะ
ใช่ไม่มีใครรู้หรอก แม่นจ้ะ
บางคืนก็ฝันแม่นอ่ะงวดหนึงแต่ละคนนี่ตามเว้าตามนนทิยาเนาะ ตั้งแต่เลขออกต่องวดมามันฝันทุกคืน มันจะมีคืนหนึ่งหรือสองคืนที่แม่น
แม่น
แล้วบางคืนมันก็หลอก
จ้า ถูกต้อง
ผีนั่นก็มีผีดีก็มีผีหลอกก็มีนั่นน่ะเฮาต้อง
พี่ดีบ่ดี ขึ้นอยู่กับภูมินำแหละอืม
เนี่ยนี่เหรอ
คิดดีๆก่อนลงทุนน่ะเนาะนะเอ็มเนาะนะเอ็มคิดว่าแบบนั้นบ่
แม่นจ้ะ ถูกต้องใช่
อืม
อืม
คือกันเลยคิดแบบเดียวกันเลย
แม่นจ้ะ
วันนี้ฝันบ่วันนี้
เอาต้องมองภูมิ คันถามว่าฝันบ่คนเฮาน่ะว่าเอาไว้คนเฮาดอกสำหรับส่วนตัวของเอ็มเด้อคันว่าถามฝันน่ะคือสิบ่ให้ความฝันดอกแต่ว่าเฮาปฏิบัติแล้วมันการความฝันของเฮามันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
บัดทีนี้
เพราะว่าบ่ค่อยได้นอนมีแต่นั่งปฏิบัติ
แม่นเฮาปฏิบัติเอาปฏิบัติบางเที่ยนิมิตมันก็เกิด โดยไม่จำเป็นต้องไปนอนเอาฝันก็ได้น
ค่ะ
อืม
ิมิตในการปฏิบัติมันก็เกิดได้
อ๋อ ค่ะ
แต่เนี้ยถือว่าเราไม่ได้บอกความฝัน
ค่ะ
อืม
เราใช้คำว่านิมิตดีกว่า
ครับครับแม่นครับ
เนาะ นิมิตในการนั่งสมาธิเอา
ค่ะ
นิมิตสมาธิตรงเนี้ยบางทีเวลาเฮานั่งเนาะ บางทีนั่งไปแล้วสักพักหนึ่งจิตเฮานิ่ง
ค่ะ
บางสิ่งของบางเสียมันสามารถล่องเฮาได้ บางทีเลขลอยมาผ่านหน้าเฮาก็มี บางทีเป็นเรื่องเล่าต่างๆก็มี แต่สิ่งสำหรับเอ็มน่ะคือเสียมาบอกในขณะนี้ก็คือว่าเป็นนิมิตจากติดตัวเลข
ค่ะ
โดยตรง
ค่ะ
โดยตรงจนนี้มันจีภาพแรกน่ะ ภาพแรกจะเห็นเป็นตัวหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเด่นมันจะมีตัวใหญ่ๆเด่นขึ้นมาเรื่อยเป็นหนึ่ง
ค่ะงวดนี้บ่ค่ะ
แม่นจากวันที่เท่าไหร่เนาะที่จะถึงนี่วันที่16เนาะ
ครับ
อ๋องวดวันที่16
แม่น จ้า
บ่ตามที่เห็นนี่เห็นแตหลายมื้อแล้วบ่น่าเลขลอยมา
ได้ 3มื้อแล้วจ้ะได้ 3มื้อ
อืม
แสดงว่าเฮามาถึงมื้อนั้นน่ะเนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
ออกจากปฏิบัติมาจากวัดอ่ะเรามาอยู่บ้าน
จ้า
ก็แล้วมานั่งอีกรอบนึงเพื่อความยืนยันว่ามันแม่นบ่ระหว่างภูมิวัดกับภูมิเฮียน
ค่ะ
อยากเอามาลองต่อกันเบิ่ง
อืม
ค่ะ
ว่ามันชัดเจนขึ้นบ่หรือว่ามันอาจสิภูมิแต่ละหม่องบ่คือกัน
ค่ะ
เฮาอยากลองตรงนี้ว่าให้ confirm ดูว่าสิ่งที่เจ้าของเจอแบบอยู่วัดน่ะ กับอยู่เนี่ยมันสิให้ตรงกันบ่
ค่ะ
ปรากฏว่าขึ้นมาคือกันเลยแต่ว่าลักษณะการมามันบ่คือกัน
อืม
แต่เป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
คือเป็นเลขหนึ่ง
อืม
บัดนี้ตัวที่สองเป็นคืนที่สองเนี่ยบัดนี้
ครับ
ค่ะ
คืนที่สองนางสามารถนอนสมาธิ เคยนอนสมาธิไหมกำหนดดูลมพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันจะเคลิ้มหลับไปเองนั่นคือเรานิ่งไปแล้วจิตเรานิ่งทันที
ค่ะ
เกินวันจิตเฮานิ่งคันเฮานอนหลับอัตโนมัติ
ค่ะ
นั่นล่ะช่วงที่เฮานอนหลับนั่งหลับนอนหลับก็สร้างที่ว่าเฮาจิตเฮาน่ะพ้นจากทุกข์ไปแล้วพ้นจากวิกฤตสิ่งที่เฮาหลายๆเรื่องที่อยู่ในสมองเฮาพ้นไปแล้ววิกฤตตรงนี้
ค่ะ
เหลือแต่มันสินิ่งว่างเปล่าแล้วเฮาก็สิเงียบแล้วก็นอนไปเรื่อยๆจนเฮาเจอนิมิตในความฝันอัตโนมัติบัดนี้ตัวที่สอง เป็นเลขห้า
อืม เพิ่นสิมาขึ้นละโต
แม่นจ้ะขึ้นละโต
แต่ว่าน้าเอมจำเอา
แล้วบัดนี้ช่วงก่อนสิแกล้ง ก็ส่วนมากสิตื่นตีสองตีสามตีสามครึ่งก็ลุกขึ้นมานั่งเลยแล้ว
ค่ะ
ก่อนจะมาเฮ็ดเวียก ตีสามครึ่งขึ้นมานั่ง ก็เห็นเลขอัตโนมัติเด้มันเลขว่านั่นนั่งพร้อม
อืม
แค่หลับตาลงเลขเจ็ดขึ้นมาก่อนแล้วโตบักใหญ่เลย
อื ม
แม่ มาเว้าถูกใจเจ้าแท้นะรวย
อืมอืมปาก
จ้ะ
น่ารวยว่าอย่าปากพี่น้องมีส่ำนี้บ่น่ะ
แม่นจ้ะมีส่ำนี้
อ้าวพี่น้อง
เฮาก็สิบ่เว้ายาวหลายเฮาก็จะเอาสั้นๆเพราะเว้ายาวหลาย
เพิ่นบ่เว้าหลายยายห่างมันมาทีละ
เพราะคนฟังมันบ่มัน
มื้อแรกมาโตหนึ่งมื้อที่สองมันมาสองโตเลยอ้าว
แม่นจ้ะ
ดีเนาะ
ชัดเจนเลย ปล่อยคนทิ้งลูก
โอ้ยว่าแล้วกันเนาะ
พี่น้องเอ้ยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ
ครับ
นะคะ น้าเอมเพิ่นก็ความเป็นจริงเพิ่นก็บ่อยากเว้าบ่อยากบอกดอกเพิ่นบ่สบายใจแม่นบ่คะนนทิ
ครับ
แม่นจ้ะ
ยาเข้าใจถูกบ่ถ้ามันถูกนี่ก็ดีใจกับ FC ถ้าบ่ถูกก็เพิ่นก็ทุกข์ใจเพิ่นย้าน
จ้ะ
มองอีกแง่หนึ่งก็ย้านว่าหลอกไปเสียเงินเนาะมันก็มีฝันจริงฝันปลอมนิมิตจริงนิมิตปลอมบ่มีผู้ใดกล้าการันตีได้นะคะเพราะว่าทางช่องเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่น ใช่ จ้ะ
FC คิดดีๆก่อนลงทุนเด้อค่ะเพิ่นก็ให้หางเดียวคือ157นะคะ
ตามนี่ละ
ส่วนโตนี่เจ้าว่ามันมานำกันเลยแมันบ่หรือว่าจะให้แยก 15
คันสิตัดเลยบาง FC บางคนเขาสิ เล่นเป็นเขาสิคันให้ตัวเดียวปุ๊บเขาสิเล่นเลยเล่นตัด
อ่ะ อ่ะ ก็จะเป็น15แมันบ่
15 17
17แล้วก็เป็น57แมันบ่เอาแบบนี้เลย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ คือเฮาสิเว้าแบบกระชับรัดในการให้มันสั้นคือ3ตัวที่เหลือFC
อืม
สิไปตัดเองก็ได้จังซี่นะ
ครับเนี่ย
ส่วนโตนะเอมว่า15 17 57นะเอมมั่นใจโตได้ค่ะ
มัก17พอ 17 7มาตัวใหญ่กว่าหมู่
อ๋อ อ
อืมเจ็ดต้องยั่งเนาะ
ื ม
แม่นจ้ะตัว7นี่มาตัวใหญ่
เออหาเจ็ดทำผิดแล้วเนาะเพราะว่าหาเจ็ดมันก็น่ามันเจ็ดมาอยู่ไหม
จ้ะ <laughs>
พี่น้อง เพิ่นย้ำให้แล้วเน้นให้แล้วเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเป็น3ตัวหางเดียวเลขลอยมาตามนิมิต
อืม
ของน้าเอมนะคะเพิ่นไปนั่งสมาธิ กับนอนสมาธิ2คืนเป็น 157เพิ่นบอกว่าเอาแบบว่าพาดกระตัดให้เลย15
จ้ะ
17 57ส่วนตัวน้าเอมน้าเอมว่าเน้น17นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่
ก็สำคัญถ้ามันถือค่ะมันเข้าอีหลีขอให้ FC ทุกคน ทำบุญต่ออายุทำบุญต่อเนื่อง
อืมสาธุครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการดึงบุญดึงเงินต่อของที่ฝากไว้ตั้งแต่อดีต
อืม
อื
ครับมาใส่เนาะ
เพิ่นว่าดูแลขุมทรัพย์เฮาไว้
ม
ครับ
ถ้าเป็นบุญเสื่อมต่อหากันแต่เกิดว่าเอ็มบอกไปถือปึ๊บ
ค่ะ
นั่นคือก็แสดงว่า FC กับเอ็มน่ะ จูนหากันได้จูนหากันน่ะแสดงว่าซอยกันดึงเบิกเงินมา
อืม
อ๋อเงินที่ถูกหวยนี่คือเงินฝากไว้
ใช่เงินฝาก
เงินทำบุญฝากไว้
ใช่เราก็ต้องต่อ
ถ้าสามารถซื้อเลขถือเนี่ยแสดงว่าเจ้าสามารถเบิกบุญเบิกเงินตรงที่ฝากไว้ได้
แม่นจ้ะ
FC สิเข้าใจอยู่แน่
จ้ะทั้งการกับคันถือแล้วกับพากันทำบุญต่อ
ทำบุญต่อ
ต่อบุญเนาะ
แม่นฝากเสริม
จะได้เบิก
มันจะบ่เบิด
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ฝากเพิ่มย่ำเฮาอยากเบิกเฮาก็จะได้เบิกได้
จ้ะ ดอกเบี้ยเฮาก็คือชาติหน้า
ครับ
มันสิไป
ค่ะ
อืม
ขึ้นชาติหน้าเฮาดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะ
ชาตินี้เฮาฝากต้นฝากทุนไปก่อน
อ๋อฝากต้นฝากทุนต้น
เฮาไปกินดอกเบี้ยทั้งต้นทั้งดอกชาติหน้า
อยากได้ชาตินี้เฮ็ดจั่งใด
ชาตินี้เฮาก็ทำบุญทำทานไปปกติเฮา
ต่อไปเลย
แม่นต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะคันอยากให้มันเข้มแข็งในการ มาค้นมาส่งๆว่าปฏิบัติหลายๆเพราะว่าการปฏิบัติเฮามันบ่ได้เสียเงินมันได้หลายที่สุดแล้ว
อืม อืม
หลายๆก็ทานอีก
ครับ
กรณีที่เฮาเฮ็ดบุญไว้หม้องละพัน2,000วัดละ5,000วัดละ2,000วัดละ1,000วัดละ500เฮ็ดไว้หลายๆกรณีเฮาอยากได้คืนเฮาเฮ็ดจั่งใดที่เฮาฝากไว้นี่
อันนี้คือขอแนะนำว่าไม่ต้องไปจำกัดว่าทำบุญ 1,000 จะอธิษฐาน
อืม
แนวทางของทางข้าง
อันนี้ถามเพื่อ FC ที่เพิ่นเฮ็ดบุญมา
ได้จ้ะ คือขอแนะนำว่าการทำทานหรือทำบุญ 1,000 2,000 ทำไปแล้วคือทำให้ความบริสุทธิ์จากใจทำไปแล้วไม่ต้องหวังผล
อืม
คือทำไปแล้วคือไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องพูดอะไรเลย
ค่ะ เดี๋ยวสิได้เอง
ใช่จะได้เองบางคนเขาอธิษฐานว่าสาธุเด้อขอให้มิโชคตราบใดที่ป่วยไข้ได้มาบุญจะไม่ส่งผล
อืม
แต่ส่งผลเฉพาะคนที่อธิษฐานเท่านั้นอธิษฐานเพราะว่าเจ้าทำบุญอธิษฐานขอให้มิตรโชค
อืม ค่ะ
สักวันหนึ่งคุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุหรือทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ขึ้น ผลบุญตรงนั้นจะส่งให้น้อยมากเพราะแรงอธิษฐานคุณไปแล้วคุณขอมันเป็นการแลก
อืม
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 มันเป็นการแลกกันแล้ว
อืม
คืออยากให้ทำบุญไปแล้วอยากขอแลกอยากขอเปลี่ยน
อืมถ้าสิได้ก็ได้เอง
แต่ก็ได้เองได้มากกว่านี้อีก
ครับ
อืมได้เอง
ทำบุญไปเลยจ้ะ แนะนำให้ทำบุญ
ก็ให้ทำบุญอย่าหวังผล
แม่นจ้ะ
สรุปว่าแนวทางน่ะเอ็มก็ให้แล้วห้างเดียวโคโลนะคะ
อืม อืม
เป็น157เพิ่นก็ให้ตัดให้15 17 57ตัวเน้นของนายเอ็มคือ17นะคะ FC พิจารณาเด้อค่ะคิดดีๆก่อนลงทุนนะคะขอบคุณนายเอ็มหลายๆที่
จ้ะ จ้า
ให้แนวทางนะคะขอขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถือใจอย่าลืมกดแชร์ออกไปหลายๆเด้อค่ะแบ่งปันกันนะคะ
จ้าสาธุ